โอเคครับผมกราบสวัสดีครับผมอยู่กับผมนายบาร์ได้อีกเช่นเคยนะครับผมและตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Zone four No Limit นะครับผม เยสเคเช่นเคยนะครับผมมาเจอกันอีกแล้วหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับผมเอ๊ะทำไมมันไม่มีคนอยู่เลยวะโอเควันนี้นะครับผมก็จะมาลงเมืองจีนอยากลงเมืองจีนอ่ะยังยังไม่ได้ลงสักทีแต่เขาเปิดมาอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้มาลองดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงก็บัตรลงดันก็เหมือนกันนะครับผมปกตินะครับก็ราคาก็ร้อยกว่าคีนะตอนนี้นี่ผมมีอยู่ใบหนึ่งนะเซิร์ฟนี้ก็คือลงได้หมดเลยไม่จำเป็นต้องว่าต้องเป็นบัตรโรดบัตรอะไรเนี่ยก็คือบัตรสีเหลืองนี่ก็คือลงได้หมดอ่ะโอเคครับผมก็เดี๋ยวจะมีราคา M นะครับผมราคา M จาก ZM เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ข้างด้านจอให้นะครับผมอ่าราคาโอนก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากแลก M กับ ZM ราคาก็อยู่ประมาณนี้ถ้าเกิดใครยังไม่รู้นะครับผมอ่าถ้าคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรอันนี้บอกไว้สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผมอ่ะมาพร้อมแล้วครับผมไปลุยกันเลยได้ของฟ้าจากชิ้นนี่จำเลยมาลงคนเดียวครับไม่ให้คนอื่นลงด้วยเดี๋ยวคนอื่นแย่งของโอ้ช่องคุณ อี พี ด้วยนะครับผมช่วงนี้ตบแม่งเลยสัตว์ไม่ต้องรีลาผมต้องทำเวลาครับเอาบอสจีนมาลงแล้วแม่งโคตรกากนะครับผมบอกเลยผมเอามาลงมาดูละกากมากนี่แบบนี้สบายใจกว่าเอาเรามี อี เอ็กซ์ พี ครับฟรีตบเลยตบเลยตบอย่างเดียวตบอย่างกับตบลูกนะครับผมกระโดดถีบซะเลยมาไม่สนจังหวะนี้ตบอย่างเดียวมีเท่าไหร่มีโอ้ยพลังขึ้นเต่าสถานฟ้าพลังพลังขึ้นเต่าสถานฟ้าพลังพลังพลังขึ้นเต่าสถานฟ้าไม่เก็บของครับผมรอเอาของจีนอย่างเดียวเพราะว่าถ้าลงแบบนี้มันมันจะได้ง่ายกว่าเราไป drop นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนินจาเหรอนินจานินจาอ่ะนี่เป็นสไลโอ้แทบไม่ได้ขยับ ตบยังกับตบลูกนะครับผม ตบยังกับตบลูกนะครับ ตบยังกับตบลูกบอกเลยว่าตบยังกับตบลูก เชื่อ นี่ ก็ สำหรับน้องใครที่อยากเล่นก็มาเจอผมได้นะ วี สาม สี่ แต่ผมไม่ค่อยได้ออนเท่าไหร่แต่แต่ก็พยายามจะออนอยู่นะ คนเดียวก็เฟี้ยวได้ครับผมบอกเลย อี พี นี้ มา ยืนรอ ยืนรอให้เข้ามาครับผม ยืนรอให้เข้ามา ตบส่งท้ายอีกทีหนึ่งเรียบร้อยไม่ตายไม่โอ้โหยังไม่ตายแม่งถึก อ้าวโห สงสัยลืมว่าตัวเองตายแล้วนะ เวลานี้เดินเร็วมากนะครับผม ยืนตบอยู่ตรงกลางแบบชิวๆยืนตบตรงกลางแบบชิวๆ อ๋อมาเจอกันแล้วนะครับผม ดูว่าจะเป็นยังไง ผมตีไม่แรงนะตีแค่ฮิตพันเดียวเองพันพันนิดๆไม่ถึงพันเอ็ดด้วยซ้ำต่ออืแม่งมีลูกเล่นลูกเล่น นี่ บอสจีนนี่เป็นบอสอะไรที่ผมนึกว่าบอสไพ่เกียนแล้วนะ บอสจีนแม่งโคตรเกียนเลย นี่ เอาเอาเอาซะไหน ดูครับดูดู ดู ดูดูความเกรียนของมัน ดูความเกรียนของมันโอ้ยหาขวงเอ้ย นะ ตบแม่งตบไม่ให้เกียรติเลย นี่เรียบร้อยเป็นสไลด์ อ่าเดี๋ยวมาดูซิว่าเราจะได้ของฟ้ากันไหม อยากได้ขอบฟ้าของจีน หามาจากไหนวะ เอ้า แล้วสรุปของฟ้านี่ผมต้องหามาจากที่ไหนหรือว่าเป็นการ drop ล่ะอ่าโอเค ลองซับไปแล้วก็ได้อ่าคิดถึงพี่บอสไพ่เจอกันสักหน่อย แล้วเดี๋ยวผมจะไปสอนเทคนิคการ drop ของว่าจะเป็นประมาณไหน จากเมืองจีนนะครับผม นี่ตบให้ ตบแบบไม่ให้เกียรติตบตบแบบไม่ให้เกียรติ โอ้โหพี่แกโมโหเว้ย เอาอย่าทำผม ผมขอโทษ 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 จัดการต้องจัดการลูกน้องมันก่อน ตบแบบไม่ให้เกียรติ เอ้ยอ่ะ โอ้ไม่ได้ครับผมไม่ได้ คิดถึงพี่เขาก็เลยมาหาพี่เขาสักหน่อยพี่เขาก็เลยจัดหนักให้เลย โอ้ยอะไรนักหนาวะ ตบไม่โดน ปล่อยพี่เขาไปครับผม โอ้โหตบไม่โดนอีก ปรีดปรีด ตบแม่งซะเลย ให้ของเคียวกูอีกด้วยโอ้ได้ดีนะครับผมกากมาก อ่าสำหรับวันที่สิบสี่นะครับผมแพทวันที่สิบสี่นะเลเวลห้าสิบจะมานะ น่าจะเป็นอาทิตย์หน้า เออเอาใช่วันวันอังคารตอนนี้ผมอัดคลิปวันอาทิตย์นะ อาทิตย์ที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่วันอังคารนะครับผมวันอังคารเวลห้าสิบมาแน่นอน อ่ะยังไงฝากทุกคนด้วย โอเคเรียบร้อยไปไม่ได้ของฟ้านะครับผม ไม่ย้ายอีกอ่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะไป ทำการนะครับสอนสำหรับใครที่ยังไม่เคย drop ของในเมืองจีนนะก็เข้ามาตรง Hunting นะครับผม อ่าต้องเลเวลสิบห้าขึ้นไปนะ ก็เดี๋ยวเราจะลองมา drop กันดู สักเล็กสักน้อย ก็วิธีของผมก็ไม่มีอะไรมากวิ่งล่อนไปเรื่อยๆชิวๆค่อยตบทีเดียวเนี่ยเหมือนกับเรา drop hunting ปกตินี่แหละ รอให้มันมามันเยอะๆเราไม่ต้องไปฆ่าทีละตัวนะครับผม มาแล้วเราก็อีอย่างเดียวเลยสบายๆ แต่แต่ไอตัวปวดนี่คือไอตัวนินจานี่แหละ นี่เห็นไหม มันร้ายนักไอสักกริน นี่ครับประมาณนี้ แล้วก็ตบสิครับผมรออะไรโอ้โหได้กุญแจมาดอกหนึ่ง ไม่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 มีของตกเลย หรือว่าเราต้องฆ่าบอสวะค่อยค่อยจะได้ อ่ะ สำหรับใครที่เคย drop บอกเลยนะว่าเออ drop ประมาณไหนนะถึงจะ ของตกหรือว่าต้อง drop ใน hunting หรือว่าต้องไปลง ซับรถแบบว่ามันกล่องเป็นกล่องสุ่มอันเนี้ยก็ลองบอกเม้นกันมาดูหน่อย เพราะว่าผมจะได้รู้ไง ว่าจะได้แบบเออทำถูกแบบว่า ลงว่าโอ้โหดูนินจา ไม่น่าให้ไปกินข้าวที่ที่ตลาดไหนพวกนี้ มันชักดาบไวมากเลย รอเยอะๆครับผมรอเยอะๆรอมาเยอะๆ โอ้โหดูเสียงครับดูเสียงชักดาบ พระเจ้าช่วยกล้วยปิ้ง เอาเช่ นี่ครับสำหรับใครที่อยาก drop ก็มาเดี๋ยวผมจะลองสู้กับบอสสักครั้งหนึ่งดิมันจะได้ไหมว่าของเนี่ย อืมจะบาดได้เพราะมันใส่ โอเค วิ่งครับผมมาดีดนะครับผมมาดีด โอ้ มันไม่มีของตกเลยวะ ของอยู่ดอกอ้อย มาเดี๋ยวลองลองลองเราลองฆ่าบอสดิ อยากรู้เหมือนกันมันจะได้ไหมของ แม่งชักดาบใบมักสับ โอ้ยตามติดตามติดชีวิตกูยังกับกบนอกกะลา ตามติดชีวิตกู มามาตัว โอ้โหดู ดูเสียงแม่งชักดาบสัตว์ อันนี้เจอพลังขึ้นต่อสถานฟ้านะครับผม กุญแจเราเราต้องหากุญแจสีทองอันหนึ่งนะ เราก็ต้องล่อมันเข้ามาตรงกลางโอ้โหสัตว์แม่งจี้ตูดกูนิดเดียว โดนคนตูดกูละ โอ้โหดู ดูมันทำ นี่ครับก็เป็น เทคนิคสำหรับการ drop hunting จีน ขอขอบฟ้าสักหน่อยเถอะสักชิ้นก็ยังดีของใครก็ได้ จังหวะนี้ใครก็ได้จังหวะนี้เย็ดเย็ดเย็ดเกมมันมาแล้ว มาแล้วก็ตบเซรออะไร ไม่เห็นมีของตกเลย ฆ่าบอสหรือเปล่าวะมา กูแล้วก็ฆ่าบอสแม่งเลย มาสิบอส โอ้โหมาไม่ถามกูเลยใส่กูก่อนละ มา มาสู้กันอยู่ในนี้ มา มาสู้กันอยู่ โอ้โห combo สวยงาม combo สวยงามมาก อ่ะ combo combo โอ้โห เร็วครับผม เร็ว เร็วครับ มา แล้วสรุปผมจะได้ของไหม มันก็ได้เป็นกล่องเหมือนเดิมอะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับการ drop แต่การ drop แม่งต้องใช้เวลานะ ถ้าใครดูดีแม่งก็ได้วะ แต่ผมว่างน่าจะดวงไม่ดีนะ โอเค ย่อยของ ย่อยของเล่นสักอันไหมย่อยอะไรวะเอ้ยไม่ย่อย เอาสำหรับปีนี้นะครับผมเชียร์เชียร์สวีเดนให้เข้ารอบลึกมันตกรอบหรือยังวะ นี่สวีเดนผมมีธงสวีเดนนะโอเค แต่ไม่รู้ว่าตกรอบหรือยัง อ่ะครับผมก็ เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ของผมนะอาจจะไม่ไม่ค่อยได้มาเล่นบ่อยนะแต่ผมก็ อยากมาเล่นทุกวันนะแต่ก็ติดด้วยเนื่องด้วยหลายๆอย่าง เอาเป็นว่าไงก็คิดถึงครับผมคิดถึงเกม Zone Four อยู่แล้วเพราะว่าเล่นมาตั้งแต่ ต้องบอกว่าผมหัดเล่นเกมออนไลน์เกมแรกๆเลยก็ว่าได้นะครับผม สำหรับ Zone Four กับ Point Blank ช่วงนั้น อ่าโอเคครับผมยังไงวันนี้ก็อย่าลืมฝากติดตามช anel ผมด้วยนะเดี๋ยวนี้ผมก็ทำฮอนทำเกมอะไรหลายๆอย่างแต่ก็เดี๋ยวก็มาทำ Zone Four ให้ดูตลอด นะครับผมอ่ายังไงก็ฝากติดตามช anel ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมด้วยนะครับผม อ่ายังไงวันนี้ผมขอลาแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ